สาธุ ต่อไปก็ท่านบรรดา ญาติโยมทั้งหลาย จงตั้งใจอยู่ในความสงบ เรียกว่าสงบจิตสงบใจ อาจารย์การสงบจิตสงบใจนี้เป็นการ ภาวนา การภาวนาก็คือการทำให้รู้ เรียกว่าทำให้มีสติ สติก็คือความระลึกได้นะ ก็คือระลึกรู้นั่นเองนะ ฉะนั้นเมื่อเรามีสติระลึกได้ระลึกรู้ เราก็จะได้อาศัยสติตัวนี้ ในการที่จะนำไปประพฤติไปปฏิบัติ ของการกระทำของเราของแต่ละวันแต่ละวัน เรียกว่าสติให้คุณประโยชน์ ในความเป็นอยู่ของเราได้นะ ฉะนั้นความเป็นอยู่ที่สมบูรณ์ของเรา มันจะสมบูรณ์ได้ก็ด้วยอาศัยสตินะ มีสติความระลึกรู้อยู่ตลอดเวลา นี่เรียกว่าสติจะให้คุณให้ประโยชน์แก่เรา มีสติอยู่ตลอดเวลา เมื่อก็เป็นการภาวนา ทำสมาธิอยู่ตลอดเวลา เหมือนกันนะ เพราะว่าการภาวนาก็คือการทำให้รู้ เรียกว่ารู้ตัวนะ เมื่อเรามีสติรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา ก็เหมือนกับว่าเรามีการ ภาวนาอยู่ตลอดเวลา นี่เรียกว่าเรารู้ตัวรู้ตน รู้ความเป็นคนนะ เรียกว่ารู้ตัวรู้ตนรู้ความเป็นคน ฉะนั้นความเป็นคนของเราแต่ละวัน จะทำให้เราเกิดความรู้สึกว่าเราทำอะไรบ้างนะ นี่เรียกว่าเป็นการ เตือนตนบอกตน ในการกระทำของเราแต่ละวันนั้นเราทำอะไร ที่มันมีประโยชน์ที่มันมีคุณ ที่จะทำให้จิตใจของเราเจริญขึ้น เราทำอะไรบ้าง ก็จะมีความรู้สึกที่จะ ตรวจสอบตัวเองนะ ฉะนั้นคนที่รู้จักตรวจสอบตัวเองก็ถือว่าเป็นคนที่เริ่ม เจริญขึ้นแล้วนะ เจริญขึ้น เมื่อเรารู้ตัวว่าเรายังทำไม่ดีเราก็จะได้มีการแก้ไข อันไหนที่มันไม่ดีอันไหนที่มันไม่เกิดประโยชน์ อันไหนที่มันเกิดโทษเราก็จะได้รู้ เราก็จะได้มองเห็นนะ นี่จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราใช้ชีวิตอยู่ ในปัจจุบันยังมีความสุขนะ ฉะนั้นปัจจุบันจะมีความสุขได้ก็ด้วยสติของเราด้วยความรู้ของเรา ความรู้ที่มีความเห็นถูกนะ พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญในความเห็นถูก หรือในความรู้ถูกนั่นเองนะ ฉะนั้นรู้ถูกของเราก็คือรู้จักตัวของเรา รู้จักสังขารของเรารู้จัก รู้จักตัวรู้จักใจของเรานะ นี่เรารู้ถูกนะ รู้จักตัวเรียกว่ารู้จักกาย กายของเราก็ไม่มีอะไรนะเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่ อันที่สุดแล้วมันก็ดับไปนะนี่เรียกว่ารู้จักกาย รู้จักใจก็เช่นเดียวกันนะใจของเรา แต่ละวันก็คิดเรื่องราวมากมาย มีเรื่องมากมายอยู่ในจิตอยู่ในใจของเรา ทั้งในอดีตนะ เรื่องในอดีตเรื่องในอนาคตที่มันจะตามมา เรื่องในปัจจุบันนะเราไปวนอยู่กับอะไร วนอยู่กับอดีตหรือวนอยู่กับอนาคต อย่างนี้พระพุทธเจ้าบอกว่าเห็นผิดนะ ความเห็นถูกคือรู้อยู่ในปัจจุบันนี่คือความเห็นถูก เพราะเมื่อเรารู้ในปัจจุบันรู้ตัวรู้ตน รู้ในสิ่งที่ดีนะนี่ว่ารู้อยู่ในปัจจุบัน รู้ในสิ่งที่มันไม่ดีนะ รู้ในสิ่งที่ดีคือความดีอันนี้ เราทำไปแล้วไม่เกิด เราทำไปแล้วเกิดประโยชน์นะไม่เกิดโทษ นี่เรียกว่ารู้ดีแล้วก็ทำดี อย่างนี้ตัวเราก็จะเจริญขึ้นนะจิตใจของเราก็จะเจริญขึ้น ครอบครัวของเราก็จะเจริญขึ้น จะมีความสุขมีความสงบในครอบครัวของเรานะ นี่เรียกว่าเราสร้าง ในสิ่งที่จะทำให้เราเกิดความสุขในปัจจุบัน ก็ด้วยความรู้ของเรานะด้วยสติของเรา มีสติก็แก้ไขตัวเองได้นะ ถ้าไม่มีสติก็จะแก้ไม่ได้นะ ไม่มีสติ ไม่มีสติคือมีสติอยู่นะ แต่ว่าสติของเราคิดแต่เรื่องที่มันไม่ดีนะ ทำในสิ่งที่มันไม่ดี ไม่รู้จักคุณไม่รู้จักโทษนะ นี่เรียกว่าสติที่เป็นมิจฉาทิฏฐินะ ส่วนสติที่เป็นสัมมาทิฏฐินี้ เป็นสติที่ถูกต้องตามหลักของพระพุทธเจ้านะ สติตัวนี้เมื่อมันตั้งขึ้นแล้วนะจะทำจิตทำใจของเรา ให้มีความตั้งมั่นนะ เมื่อใจของเราเป็นสมาธินั่นแหละนะ สติก็คือความตั้งใจมั่นนะ มีสติใจเราก็จะมั่นนะ มั่นอยู่กับสิ่งที่มันดีนะนี่เรียกว่ามีสมาธิ ในการประพฤติปฏิบัติแต่ละวันแต่ละวันนะ เมื่อจิตใจของเราจดจ่ออยู่แต่กับสิ่งที่ดีอย่างนี้ จะไม่ตกต่ำนะเรียกว่าจิตที่ไม่ตกต่ำ สติที่มันมีอยู่แล้วมันก็จะมียิ่งขึ้นนะ เรียกว่าจากสติที่มันน้อยๆสติมันก็จะมากขึ้นนะ พอสติมากขึ้นเรียกว่าบารมีของเรามากขึ้น สติของเราก็จะเต็มนะ อันนี้ภาษาของพระพุทธเจ้าก็จะเรียกว่ามหาสตินะ เรียกว่ามีสติใหญ่นะ สติใหญ่ก็คือสติตั้งมั่นสติรู้ สติที่เป็นศีลนะสติที่เป็นสมาธิ สติที่เป็นปัญญานะ ก็หมายความว่าทั้งทานทั้งศีล ทั้งสมาธิทั้งปัญญา มันมารวมอยู่ด้วยกันนะจนกลายเป็นสติ สติที่เป็นหนึ่งนะ เรียกว่าสติตั้งมั่นสติเป็นหนึ่ง ไม่เป็นสองนะ นี่เรียกว่าสติที่มีสัจจะเข้ามาบวกเข้ามาเพิ่ม เข้ามาอยู่ด้วยนะ มีสติมีสัจจะ อันไหนที่มันไม่ดีไม่ทำเด็ดขาดนะนี่เรียกว่าสัจจะบารมี มันเกิดขึ้นแล้วนะมันจะมารวมตัว คอยสนับสนุนสติของเรา ให้มันเจริญยิ่งขึ้นเจริญยิ่งขึ้นนะ จนสติตั้งมั่นสติตัวนี้มันก็จะไปกลายเป็นใจของเรานะ เรียกว่าสติอยู่ที่ใจนะ ใจอยู่ที่สติสติอยู่ที่ใจ สติตัวนี้จะคอยรักษาใจของเรานะ ตั้งมั่นอยู่ที่ใจของเรานะ นี่เรียกว่าสติรักษาสติเป็นศีลสติเป็นสมาธิสติเป็นปัญญา เมื่อมันเข้าไปอยู่ที่ใจแล้วมันก็จะรักษาใจนะ นี่เรียกว่าใจที่เป็นศีลนะ ใจจะไม่ขาดจากศีลเลยนะ ถ้าสติตัวนี้มันเข้าไปรักษาใจแล้ว ใจจะเต็มไปด้วยสตินะ เพราะว่าสติตัวนี้มันมีทั้งสมาธิ มันมีทั้งปัญญา เข้ามาผนวกกันเข้ามารวมกัน ท่านจึงเรียกว่ามหาสตินะ นี่เรียกว่าเป็นสติของพระอริยเจ้านะจะคอยรักษาจิตคอยรักษาใจนะ นี่เรียกว่าใจอยู่กับศีลใจอยู่กับสมาธิ ใจอยู่กับปัญญานะ อย่างนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเข้ามาสู่ใจของเราไม่ได้นะ ความโลภที่เกินเกิน เกินขอบเขตก็จะเข้าไปทำอันตรายใจของเราไม่ได้นะ ความโกรธนั้นก็เช่นเดียวกัน มันจะเข้าไปทำอันตรายใจของเราไม่ได้นะ ความหลงก็เช่นเดียวกันนะ มันจะเข้าไปทำอันตรายใจของเราไม่ได้นะ เพราะว่าใจของเรามีผู้รักษานั่นเองนะ ผู้รักษาตัวนี้ก็คือสตินะ สติก็คือใจใจก็คือสติ เรียกว่าใจของเราเคลือบไปด้วยสตินะ อย่างนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะก็ไม่สามารถที่จะเข้าไป ทำจิตใจของเราให้เปรอะเปื้อนได้เลยนะ ในที่สุดใจตัวนี้ก็จะเป็นใจที่สะอาด จะเป็นใจที่สดใสนะ ใจสะอาดใจสดใส ใจบริสุทธิ์นะ เรียกว่าใจบริสุทธิ์ ตัวของเราก็จะผุดผ่องใจของเราก็จะผุดผ่องนะ คนที่มีจิตใจอย่างนี้จะไม่ตกนรก อย่างแน่นอนนะบรรดาญาติโยมทั้งหลาย เรียกว่าเข้าถึงใจที่ที่บริสุทธิ์เข้าถึงใจที่ผุดผ่องแล้วจะไม่ตกนรก ที่ไม่ตกนรกเพราะอะไรเพราะว่าโอกาส ที่ใจของเราจะเศร้าหมองไม่มีแล้วนะนี่มันเป็นอย่างนั้นนะ นี่เรียกว่าคุณค่าของเราที่ได้มาประพฤติที่ได้มาปฏิบัติเริ่มต้นจากการให้ทาน นะก็เป็นการฝึกสติอย่างหนึ่งนะ การสมาทานศีลก็เป็นการฝึกสติอย่างหนึ่งนะ การเจริญสมาธิภาวนา ก็เป็นการฝึกสตินะ เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้เราทำบ่อยเข้าบ่อยเข้า มันก็จะเจริญขึ้นเจริญขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้ จะทำให้เราคิดถึงอยู่ตลอดเวลานะ ทำทานแล้วก็คิดถึงทานนะนี่เรียกว่าสติเริ่มมีแล้ว สมาทานศีลแล้วก็คิดถึงศีลอยู่ตลอดเวลา มันก็จะคิดที่จะรักษาศีล อย่างนี้สติเริ่มมีแล้วนะเจริญสมาธิภาวนาก็เช่นเดียวกัน จะทำให้จิตใจของเราคิดถึงการเจริญสมาธิอยู่ตลอดเวลา อย่างนี้เรียกว่าค่อยๆเจริญนะศีลก็ค่อยๆเจริญ ภาวนาก็ค่อยๆเจริญนะ ในที่สุดสติมันก็จะเจริญขึ้นเจริญขึ้นจนกลายเป็นมหาสติ ที่จะเข้าไปรักษาจิตเข้าไปรักษาใจของเรานะ ในที่สุดใจของเราจะเข้าถึงพระรัตนตรัย คือพระพุทธคือพระธรรมคือพระสงฆ์นะ พุทธังสรณังคัจฉามิก็จะเป็นของเรา ถึงว่าเราจะได้ไม่ได้ไม่ต้องสมาทาน ว่าจะถือพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ แต่เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้มันถึงแล้ว พุทธังสรณังคัจฉามิก็จะเป็นที่พึ่งให้เราเองนะโดยอัตโนมัติของมันนะ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ก็จะเป็นที่พึ่งให้เราเองนะโดยอัตโนมัติของเขานะ สังฆังสรณังคัจฉามิก็จะเข้ามาเป็นที่พึ่งให้เราเองนะโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่จะเป็นเองเกิดเองอย่างแน่นอนนะ เพียงแค่เราฝึกสติให้มันมีฝึกสติให้มันเป็น ฝึกสติให้มันเกิดนะ จนสติตัวนี้มันกลายเป็นศีลกลายเป็นสมาธิกลายเป็นปัญญานะ กลายเป็นสติที่รู้ตัวรู้ตนอยู่ตลอดเวลาแล้ว ก็จะรู้จักรักษาตัวรักษาตนรักษาใจนะจนใจของเราแน่วแน่ เมื่อใจแน่วแน่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะได้มองเห็นชัด เห็นความดีก็ชัด เห็นความชั่วก็ชัด เห็นคุณก็ชัด เห็นโทษก็ชัดนะ อย่างนี้เมื่อเราเห็นชัดอย่างนี้แล้ว เราก็ไม่ไปทำในสิ่งที่เป็นโทษอย่างแน่นอนนะ เมื่อเราไม่ทำในสิ่งที่เป็นโทษแล้ว กรรมต่างๆมันก็จะไม่เกิดนะ มันก็จะไม่เกิดนะ เมื่อโทษต่างๆเหล่านั้นมันไม่เป็นกรรมแล้ว ผลที่เราที่ผลกรรมของเราที่จะได้รับโทษย่อมไม่มีนะ นี่เรียกว่าคนจะรู้จักรักษาตัว รู้จักรักษาตนนะ รู้จักรักษาความเป็นคน รู้จักรักษาความเป็นมนุษย์ของเราให้แน่นอนนะ อย่างนี้เรียกว่าคนมีที่พึ่งแล้วนะ จะไม่ตกต่ำอย่างแน่นอนนะ เราเข้าถึงพระพุทธเจ้า เข้าถึงพระรัตนตรัย พุทธังสรณังคัจฉามิ ก็จะอยู่ที่ใจของเราตลอดเวลา ธัมมังสรณังคัจฉามิ ก็จะเข้ามาอยู่ที่ใจของเราตลอดเวลา สังฆังสรณังคัจฉามิ ก็จะเข้ามาอยู่ที่ใจของเราตลอดเวลานะ นี่เรียกว่าเข้าถึงที่พึ่งอย่างแท้จริงแล้วนะ นอกจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้ว ไม่มีอะไรที่จะเป็นที่พึ่งของเราได้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านั้นล้วนเป็นกรรมนะ เราไม่ทำกรรมอย่างนี้ เราก็ไปทำกรรมอย่างนั้น เราไม่ไปทำกรรมอย่างนั้น เราก็มาทำกรรมอย่างนี้ นี่เรียกว่าสิ่งอื่นๆมันเป็นอย่างนั้นนะ ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการที่บรรดาญาติโยมทั้งหลาย ได้เข้ามาประพฤติได้เข้ามาปฏิบัติวันนี้ ด้วยการให้ทาน ด้วยการรักษาศีล ด้วยการเจริญสมาธิภาวนา ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่งามแล้วนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้เป็นบุญเป็นกุศลแล้วนะ ฉะนั้นต่อไปก็ขอให้พากันตั้งใจ กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญ ส่วนกุศล ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สังฆโยนิโสปินตวาตังปฏิเสวามิ เราย่อมพิจารณาโดยแยกกายและขันธ์ เววาทวายะ ไม่ให้เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนาน นามาตายะ ไม่ให้เป็นไปเพื่อความมันเกิดกำลัง การทางใจ นามันตนายะ ไม่ให้เป็ ไปเพื่อประดับ นาวิภู นายา ไม่ให้เป็นไปเพื่อตกแต่ง ยาวาเทวาอิมาสกายาสติริยา เพื่อให้เป็นไปเพียงเพื่อความตั้งอยู่ได้แห่งกายนี้ ยาปนายา เพื่อความเป็นไปได้ของอัตภาพ วิหิงสุปปติยา เพื่อความสิ้นไปแห่งความลำบากความตาย พรหมจริยานุสายา เพื่ออนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหมจรรย์ อิติปุรานัญจะเวทนังปฏิหัง มี ด้วยการทำอย่างนี้ เราย่อมระงับเสียได้ ซึ่งทุกขเวทนาเก่า คือความหิว นาปัญจเวทนังนาอุปาเทสามิ และไม่ทำทุกขเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้น ยาตราจาเม เทสติ นวาจตาจา สุวิหารโรจาติ อันหนึ่งความเป็นไปโดย แห่งอัตภาพนี้ด้วยคือความเป็นผู้หา ไม่ได้ด้วยและความเป็นอยู่โดยวัตถุด้วย อย่างนี้แก่เรา ดังนี้ นะโม ตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจา กิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัส รู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ จากเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน กายนะวาจายาวเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี พุทเทกุกมังกตตังมยายัง อันหน้าที่เป็นไน ที่ข้าพเจ้ากระทำแล้ว ในพระพุทธเจ้า พุทโธปฏิคัน ตุอัจจยันตัง ขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น กาลันตะเรสังวริตุงวะโภเพ เพื่อการสำรวมระวัง ในพระพุทธเจ้าในกาลต่อไป สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนัมมัสสา มิ ข้าพระเจ้านมัสการพระธรรม กายเนนะวาจายวเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี ธัมเมกุกัมมังปะกะตังมยายัง ทำหน้าที่เพียงอันใด ที่ข้าพเจ้ากระทำแล้ว ในพระธรรม ธัมโมปฏิคันหตุอัจจยตัง ขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น กาลันตะเรสังวริตุงวะธัมเม เพื่อการสำรวมระวัง ในพระธรรมในกาลต่อไป สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนะมามิ ข้าพเจ้าน้อมน้อมพระสงฆ์ กายเยนะวาจายวเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี สังเฆกุกัมมังปะกตังมยายัง ทำหน้าที่เพียงอันใด ที่ข้าพ เรากระทำแล้ว ในพระสงฆ์ สังโฆปฏิคันหาตุอัจฉยังตัง ขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น กาลันจะเตสังวริตุงวสังเก เพื่อการสำรวมระวัง ในพระสงฆ์ในการต่อไป ยังกินจิกุสลังธัมมัง กุศลธรรมอย่างใดหนึ่ง มามา เป็นที่ซึ่งควรฝักใฝ่ กายเยนะวาจามนสา ด้วยกายวาจาใจ จิตตาเสสุขตังกตัง เราทำแล้วเพื่อไปกล่าวขาน เยสัตตาสัญญิโนอาทิ สัตว์ใดมีสัญญา เยจัตสัตตา สัญญิโน คือ ไม่เป็นอสัง กตังปุญญาปะทังไมหัง ผลบุญ ทำนั้น สัพเพภาคีภวันตุเต ทุกทุกสัตว์จงมีส่วน เนตังกตังสุเว ตัง สัตว์ใดรู้ก็เป็นอัน ทินนังปุญญา ทังไมยัง ว่าทำให้แล้วตามควร เยจัตตาสนะชานันติ สัตว์ใดมีรู้ถ้วน เทวะกัน ว่าอิเวทายุง ขอเทวเจ้าจง ทานสัพเพโลกันติเย ตา ปวงสัตว์ในโลกี เทวันตา เหตุกา มีชีวิตด้วย ทาน มานุญญ ขอ อันศักดิ์สิทธิ์ จงให้โทษสำราญ พันตุมะมะเก มัสสาติ ตามเจตนาของข้าเถิด พุทธังสรณังคัจฉามิ